สวัสดีครับ ข่าวแมนยูวันนี้นี่ก็มาเริ่มด้วยเรื่องของทางด้านโอลลี่วัตกินนะครับนักเตะศูนย์หน้าของแอสตันวิลล่า นี่ก็มาจากทั้งทางด้านฟุตบอลอินไซเดอร์นะครับแล้วก็ฟุตบอลทรานสเฟอร์ครับสองสื่อ โดยเขามีการระบุนะครับว่าโอลลี่วัตกินนี่ก็เป็นที่ต้องการของทางด้านลิเวอร์พูลด้วยเช่นเดียวกันนะครับลิเวอร์พูลนี่กำลังจับตาดูสถานการณ์ของทางด้านโอลลี่วัตกินศูนย์หน้าของแอสตันวิลล่าอย่างใกล้ชิดครับ ตัวหลักของพวกเขาที่ต้องการอยากจะได้ตัวนะครับก็คืออิซักแต่ว่าถ้าหากไม่สามารถจะคว้าตัวอิซักได้ลิเวอร์พูลก็พร้อมครับที่จะดึงโอลลี่วัตกินไปอยู่ด้วย ในขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ให้ความสนใจอยากจะได้ตัวทางด้านโอลลี่วัตกินด้วยเช่นเดียวกันนะครับและเริ่มที่จะมีการเย็บไปทางแอสตันวิลล่าด้วยนะครับเรื่องของการสลับตัวกันระหว่างมาคัสแรชฟอร์ดและก็โอลลี่วัตกินครับ วิลล่าเองก็อยากจะได้ทางด้านมาคัสแรชฟอร์ดนะครับแต่ว่าติดตรงที่ว่า40ล้านปอนด์ในขณะที่โอลิวัตกินนี่ช่วงหลังก็ชักจะไม่ค่อย happy สักเท่าไหร่นะครับเพราะบ่อยครั้งนี่มักจะหลุดเป็นตัวสำรองของทางด้านมาคัสแรชฟอร์ดแต่เมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่เขาลงสนามมานี่ก็สามารถที่จะยิงประตูช่วยทีมได้ครับมาคัสแรชฟอร์ดดีบอกนะครับว่าเป้าหมายคืออยากจะไปบาร์เซโลนาแต่ว่าถ้าหากบาร์เซโลนาไม่เอาล่ะนะครับก็เขาคงเลือกที่จะอยู่กับทางด้านแอสตันวิลล่าครับแมนยูก็เลยมองว่างั้นก็โอลี่วัตกินละกันนะครับเพราะแมนยูก็ไม่ต้องการอยากจะให้มาคัสแรชฟอร์ดเนี่ยกลับมาสู่ทีมอีกแล้วครับก็เลยมองว่าทางด้านโอลี่วัตกินน่าสนใจลิเวอร์พูลโหต่อสัญญากับโมซาร่าไปแล้วนี่ยังจะเอาอิซักอีกเหรอครับขอย้อนกลับมาตัวนั้นนิดนึงนะ อิซักนี่ถ้ามีการย้ายทีมนะครับก็ไม่ต่ำกว่า120ถึง150ล้านปอนด์นะครับ range จะอยู่ในช่วงนั้นครับลิเวอร์พูลแล้วก็ทางด้านอาร์เซนอลนี่ให้ความสนใจอยากจะได้ครับนี่ขนาดแค่โมซาร่าคนเดียวยังจะเอาไม่อยู่นะแล้วก็ฤดูกาลหน้าจะเอาอิซักไปอีกนะสำหรับทางด้านลิเวอร์พูลโหคือพวกเขาอยากได้ศูนย์หน้าหมายเลข9ที่เป็นธรรมชาติจริงๆอ่ะ ส่วนแมนยูก็ยังวนเวียนอยู่กับข่าวเรื่องของการซื้อขายนักเตะนะครับแต่ว่ายังไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าสรุปแล้วจะออกมาที่ไหนแต่ว่าสิ่งที่ดีอย่างหนึ่งที่มองนะครับก็คือว่าช่วงหลังนี่แมนยูก็มีข่าวกับนักเตะในพรีเมียร์ลีกค่อนข้างจะเยอะนะ คือมองดูนี่ว่าแมนยูไม่ควรจะไปเอานักเตะจากลีกอื่นๆนะครับควรจะเอานักเตะที่ประสบความสำเร็จในพรีเมียร์ลีกนี่แหละน่าสนใจครับไม่ต้องเสียเวลาปรับตัวนะครับราคาค่าตัวอาจจะแพงกว่าคนอื่นบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ว่าคือคุณไม่ต้องปรับตัวครับมาถึงก็เล่นได้เลยครับตรงนี้นะครับเป็นสิ่งที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่น่าจะเดินทางมาในทิศทางที่ถูกต้องแล้วแต่ก็ไม่ใช่ว่ากับทีมอื่นกับนักเตะคนอื่นไม่มีข่าวไม่ใช่นะครับกับลีกอื่นๆแมนยูก็ยังคงมีข่าวอยู่อย่างต่อเนื่องด้วยเช่นเดียวกันครับ อย่างนี้ครับเรื่องของทางด้านโจนาธานเดวิดเนี่ยศูนย์หน้าชาวแคนาดานะครับที่สัญญาของเขากำลังจะหมดลงครับ มีหลายสโมสรในพรีเมียร์ลีกนะครับต้องการอยากจะได้ตัวเขาแมนยูมีการติดต่อไปที่โจนาธานเดวิดก่อนหน้านี้แล้วด้วยนะครับรวมถึงอาร์เซนอลเชลซีและก็ลิเวอร์พูลด้วยมีแค่เวสต์แฮมทีมเดียวนะครับที่มีการยื่นข้อเสนอให้กับทางด้านโจนาธานเดวิดอย่างเป็นทางการไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ว่าฝั่งของโจนาธานเดวิดนี่ยังไม่มีการตอบอะไรใดๆทั้งนั้นนะครับแหมก็ มีทีมใหญ่ๆเนี่ยรออยากจะได้ตัวเขาอยู่เพราะฉะนั้นเวสต์แฮมติดต่อเขาก็เลยนิ่งๆนะก็คงจะรอดูนะครับว่าอาร์เซนอลเชลซีลิเวอร์พูลแมนยูเนี่ยจะมีการยื่นข้อเสนอให้กับเขาเมื่อไหร่ครับแล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ค่อยพิจารณาครับว่าจะรับข้อเสนอของทีมไหนแต่ว่าโจนาธานเดวิดนี่แหม ย้ายทีมถึงแม้ว่าจะเป็นฟรีเอเจนต์ก็ตามนะครับแต่ว่า ค่าเหนื่อยค่าเซ็นสัญญาดีก็ขอเยอะเหลือเกินนะครับอย่างต่ำๆเนี่ยคือต้องลงทุนไม่ต่ำกว่า50ล้านยูโรนะครับสำหรับทางด้านโจนาธานเดวิดถ้าทีมไหนต้องการอยากจะดึงตัวเขาไปอยู่ด้วยนะครับตลอดระยะเวลาสัญญา5ปีครับ เป็นนักเตะที่มีความสามารถมีพรสวรรค์เหมือนกันนะสำหรับนักเตะคนนี้ครับแต่ว่าโอ้โหถ้าหากเจอราคาค่าเหนื่อยขนาดนั้นค่าเซ็นสัญญาเยอะขนาดนั้นนี่แมนยูก็คงจะคิดหนักอยู่เหมือนกันล่ะครับ สำหรับผลงานของทางด้านโจนาธานเดวิดในฤดูกาลนี้นะครับก็ลงเล่นให้กับลิวไปทั้งหมด44 เกมครับยิงไป23 ประตูครับกับทำได้อีก10 แอสซิสต์ครับ ส่วนศูนย์หน้าคนนี้นะครับเลียมดีแลบครับศูนย์หน้าของทางด้านอิปสวิชทาวน์คนนี้นี่ต้องบอกนะครับว่ายังคงมาแรงอย่างต่อเนื่องครับกับการที่จะก้าวขึ้นมาเป็นศูนย์หน้าหมายเลข9คนใหม่ของแมนยูในฤดูกาลหน้าครับ ตอนนี้มีแมนยูกับเชลซีนะครับที่แข่งกันอยู่แบบ เบียดกันไปเบียดกันมานะครับนอกเหนือจากนั้นทางฝั่งของยูเว่นี่ก็แสดงความสนใจอยากจะได้ดีแลบด้วยแต่ดูแล้วเหมือนว่าดีแลบนี่คงไม่อยากที่จะย้ายไปเล่นในลีกอื่นนะครับก็คุ้นเคยกับพรีเมียร์ลีกอยู่แล้วนะครับก็น่าจะอยู่ในพรีเมียร์ลีกต่อครับเรื่องของการย้ายทีมอันนี้แน่นอนนะครับ 100% ครับหลังจากจบฤดูกาลนี้เลียมดีแลบจะไม่อยู่กับทางด้านอิปสวิชทาวน์ต่อไปครับค่าฉีกสัญญา 40 ล้านปอนด์นะครับแต่ว่าน่าจะโดนลดลงมาเหลืออยู่ที่ประมาณ 30 ล้านปอนด์ ตอนนี้นี่คือสื่อก็เรียกว่าขัดแย้งกันเองนะครับอย่างทางด้านทีมทอล์กนี่เขาออกมาบอกแล้วครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่มีโอกาสมากกว่าเชลซีนะครับในการที่จะได้ตัวทางด้านดีแลบข้อเสนอของแมนยูนี่มีความเป็นไปได้มากกว่า ในขณะที่สื่ออีกเจ้าหนึ่งนะครับก็คือทางด้านฟุตบอลทูเดย์บอกว่าเชลซีมีโอกาสเหนือกว่าแมนยูในการที่จะได้ตัวเลียมดีแลบอ้าวเนี่ยมันยังแย้งกันอยู่นะครับนอกเหนือจากนั้นนี่ยังมีมือที่3นะอย่างทางด้านอาร์เซนอลอย่างอาร์เซนอลนี่หลักๆแล้วเขาอยากจะได้ทางด้านเบนจามินเซสโก้ มากซะมากกว่านะครับแมนยูก็อยากจะได้เซสโก้นะครับแต่ดูแล้วโอ้โหราคาค่าตัวนี่น่าจะแพงมากๆครับเซสโก้นี่ใหญ่ต่ำๆน่าจะประมาณ 7-80 ล้านปอนด์ครับแมนยูคงไม่ไหวอ่ะนะครับถามว่าเลียมดีแลบน่าสนใจไหมก็ต้องบอกนะครับว่า น่าจะเป็นนักเตะที่เข้ากับสไตล์เข้ากับสเต็ปของแมนยูมากที่สุดแล้วล่ะครับในเวลานี้ ผลงานของเขาฤดูกาลนี้ก็ต้องบอกนะครับว่าไม่ได้เลวอะไรเลยนะครับเพราะว่าขนาดอิปสวิชทาวน์ผลงานไม่ดีนี่เขายังยิงไปแล้วถึง12ประตูนะครับแล้วก็ทำได้อีก2แอสซิสต์จากการลงเล่นทั้งหมด34เกม นี่แล้วนี่ก็มีหลายคนแนะนำนะครับว่าแมนยูก็น่าจะเอาทั้งเลียมดีแลบแล้วก็ทางด้านคุนย่าด้วยนะครับนักเตะของวูฟแฮมตันซึ่งฝั่งของรูเบนอมรินีก็ค่อนข้างจะชื่นชอบในตัวนักเตะมากๆเลย แต่ว่าถ้าหากแมนยูสามารถที่จะเอาโอลิวัตกินเข้าสู่ทีมได้นะสลับกับทางด้านมาคาร์ฟอร์ดได้ มันก็น่าจะเป็นอะไรที่ดีกว่านะครับเพราะว่าสามารถจะกำจัดมาคาร์ฟอร์ดได้นะครับแล้วก็ได้ศูนย์หน้าอีกหนึ่งคนเข้ามาแล้วก็มาทำงานร่วมกันกับทางด้านเลียมดีแลบเนี่ยครับ แล้วเกมต่อไปของแมนยูนะครับในพรีเมียร์ลีกเจอกับทางด้านวูฟแฮมตันด้วยอ่ะงั้นเดี๋ยวเราก็มารอเช็คฟอร์มทางด้านคุนย่าแล้วกันนะครับว่าเดี๋ยวพอเจอกับแมนยูเนี่ยฟอร์มของเขาจะเป็นยังไงบ้างครับ อ้าวแล้วถามว่าแล้วเซ็นคุนย่าด้วยไม่ได้เหรอโหเซ็นคุนย่าด้วยนี่มีเงินพอไหมอ่ะแมนยู แต่ว่าถ้าหากแมนยูคว้าแชมป์ยูโรปาลีกได้นี่ก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับงบประมาณอาจจะมาเพิ่มขึ้นอีกก็ได้ครับทางฝั่งของเซอร์จิมนี่ก็น่าที่จะไปหาเงินจากที่อื่นมานะครับและอย่างหนึ่งบวกกับการที่ว่าขายนักเตะออกจากทีมไปเนี่ยก็อาจจะมีเงินพอก็ได้นะครับในการที่จะซื้อนักเตะแนวรุกให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโอ้เรียกว่าเปลี่ยนยกแผงเลยนะครับฤดูกาลหน้านี้เราอาจจะมีทั้งทางด้านคุนย่าโอลี่วัตกินแล้วก็ทางด้านเลียมดีแลบก็ได้แหมใครจะไปรู้ล่ะครับ ส่วนฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับอาทิตย์นี้นี่ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ครับ OPTA ได้ออกมาทำนายผลนะครับแต่ละคู่เป็นยังไงบ้างครับดูที่จะเข้าหรือไม่เข้าขนาดไหน เบรนท์ฟอร์ดกับไบรตันครับสูสีครับโอกาสเบรนท์ฟอร์ดชนะ 38.7% ครับไบรตันชนะ 35.4% คริสตัลพาเลซกับบอร์นมัธพาเลซชนะ 37.4 ครับบอร์นมัธชนะ 36.7 เอเวอร์ตันกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเอเวอร์ตันชนะ 27.5 ซิตี้ชนะ 47.1 เวสต์แฮมกับเซาท์ครับเวสต์แฮมชนะ 60.9 เซาท์ชนะ 18.4 วิลล่ากับนิวคาสเซิลแหมก็ถือว่าเป็นคู่ใหญ่เหมือนกันนะครับคู่นี้ วิลล่าชนะ 40.6 ครับนิวคาสเซิลชนะ 34.3 วันอาทิตย์นะครับฟูลแลมกับเชลซีฟูลแลมชนะ 34.6 เชลซีชนะ 39.5 อิปสวิชกับอาร์เซนอลครับอิปสวิชนี่ชนะ 15.1 อาร์เซนอลทีมที่ถล่มเรอัลมาดริดมานี่ชนะ 64.2 ครับ แมนยูกับวูฟแม่พวกเขามองนะครับว่าแมนยูโอกาสชนะสูงถึง 48% ครับวูฟโอกาสชนะอยู่ที่ 26.6% เลสเตอร์ซิตี้กับลิเวอร์พูลเลสเตอร์โอกาสชนะ 10.9% ครับลิเวอร์พูล 73.2% นะครับว่าที่แชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ แต่ที่วันจันทร์ครับสเปอร์กับนอตติงแฮมฟอเรสต์สเปอร์โอกาสชนะ 38.9% ครับนอตติงแฮมฟอเรสต์ 36.3% สเปอร์นี่จริงๆแล้วถ้าไม่ได้เข้าสู่รอบรองชนะเลิศศึกยูโรปาลีกเนี่ยก็คิดว่าแอนช์เนี่ยไม่น่าจะรอดนะครับแต่ว่าตอนนี้น่าจะให้โอกาสทางด้านแอนช์อยู่อะครับเจอกับทางด้านโบโดกริมงานเบาทีเดียวนะสำหรับทางด้านสเปอร์ครับแต่แมนยูนี่งานหนักครับ ถ้าแอนช์นี่ไม่สามารถจะพาทีมคว้าแชมป์ยูโรปาลีกได้นะครับมีหวังโดนเด้งแน่ๆครับแต่ว่าเราไม่ต้องไปสนใจสเปอร์ครับเราสนใจแต่แมนยูเท่านั้นก็พอแล้วครับ แล้วก็พบกับ Inside Man UTD ได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ